วิเคราะห์ทองคำวันพุธนะครับ ตอนนี้ทองได้มีการย่อลงมาแล้วนะฮะ โดยมีการย่อชนโซน demand zone ของ สี่ ชั่วโมงนะครับ โซนนี้นะฮะ ถ้าเป็นการเด้งก็อาจจะต้องเด้งตรงนี้เลยนะครับ แต่ถ้าเด้งแรง แต่ถ้าย่อแรงนะครับ อาจจะลงมาตรงนี้ได้ สามหกห้าหก นะ ตามกรอบของตรงนี้นะ แนวรับแนวต้านตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าย่อไม่แรงอาจจะกลับตัวตรงนี้ก็ได้เนาะ เดี๋ยวถ้าเกิดจะกลับตัวจริงๆนะครับ ควรทำ high ทำ low ที่สูงขึ้นเนาะ อาจจะมีการทำ divergence สักทีหนึ่ง แล้วก็ทำ high ทำ low ที่สูงขึ้นอย่างนี้นะฮะ นี่คือการเปลี่ยนเทรนด์แล้วก็ขึ้นต่อนะครับ แต่ถ้าเกิดว่ายังลงได้อีกเนาะ มันจะทะลุตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็ลงมาตรงนี้ต่อ แล้วค่อยขึ้นนะครับ เทรนด์ยังขาขึ้นชัดเจนนะครับ ยังไม่เอ่อเสียทรงขาขึ้นเนาะ แต่ให้ระวังนะครับ คืนนี้นะครับ มีข่าวประกาศดอกเบี้ย คาดว่าจะปรับดอกเบี้ยด้วยนะครับ ให้ระวังด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเราดูตามเทรนด์นะครับ ตอนนี้ขาขึ้นชัดเจน มีสองอย่างคือตรงนี้ ชน demand ตรงนี้ เด้งขึ้นต่อ ไปต่อ อีกอย่างหนึ่งคือย่อลงมา ชน trend line ตรงนี้นะครับ อาจจะเป็นชน high ตรงนี้ แล้วไปต่อนะครับ ประมาณนี้นะครับ เทรนด์ยังขาขึ้นก็เน้น buy แต่ว่าตอนนี้ถ้า time frame ย่อยเป็นขาลง ก็ต้องเน้น sell ตาม time frame ย่อยนะครับ